ม่า
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ
มาม่าอร่อย
อยู่กับผมพัดในช่องของช่อง KPZ วันนี้อยู่ในช่วง Airsoft Review
คือมาม่าเนี่ยถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นทุกวันนี้ มาม่าบางทีหมายถึงดราม่า
แล้ววันนี้เราจะมารีวิว
อ้าวเหรอ
เออมันมีดราม่าบางคนก็จะแซวว่ามีมาม่าอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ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 ไม่หรอก
แต่นี่น่าจะหมายถึงมาม่าเลยใช่ไหม
กล็อกสิบเจ็ด
นี่แหละมาม่าเส้นรสชาติอร่อยนี่แหละค่ะ
อันนี้เราผมจะรีวิวการรีวิว Airsoft Review ของผมจะเป็นการรีวิวสั้นๆนะครับ
เออมาม่ารสชาติอร่อยไง
เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
แต่เตะแต่เขาไปหาพรรคร่วมไปแล้วเขานะ
เมื่อเปิดกล่องมาเราก็จะได้ปืน
กินหลุ
เอาไปเห็นบรรยากาศมันเป็น
ลูกสูบ
เออ
บางทีคนเราโอ้โหรถใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ตัวไม้ขันกล่องนะครับ
มีหลายคนต้อนรับ
ปืนก็จะมี magazine ระบบเติมแก๊สอยู่ใต้อยู่ตรงตัว magazine
หรูอยู่แพมาตลอดอะ ลองกินมาม่าอร่อยดีขอนแก่นนะ
เป็นเมนูที่เรียกว่าแบบเอาง่ายๆถ้าหิวเมื่อไหร่ใกล้ตัวที่สุดแล้วทำให้อิ่มได้แบบสบายใจแน่นอน
วาล์วจ่ายแก๊ส วิธีการ reload ก็คือการดึงสปริงลงมาให้สุด
เนี่ยพูดมายังหิวเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวกินมาม่า
แบบนี้นะครับ แล้วก็หยอดลงไป
เออ
ได้ทั้งหมดโดยประมาณที่ผมลองมาประมาณ
เออเดี๋ยวจบเดี๋ยวไปกินมาม่าคุณผู้ชมค่ะทีนี้ช่วงหนึ่งนักข่าวก็ถามต่อ
ยี่สิบแปดนัด ถ้าเกิดรวมในในนี้ก็เป็น ยี่สิบเก้า
กระแสต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันไปถาโถมใส่ลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณเองซึ่งปัจจุบันก็คือท่านนายกแพทองธารชินวัตรนายกของประเทศไทยนี่แหละคุณผู้
ตัวโครงปืน สไลด์ เป็นเหล็ก รองรับแก๊สแรงได้ตามปกติทั่วไป ตัว
ครับ
ชมคะ
lower receiver
คุณทักษิณก็พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะ
จะเป็น พลาสติกนะครับ
โดยท่านก็ยอมรับแหละค่ะท่านก็อธิบาย
ซึ่งเสียงค่อนข้างที่จะเพราะพอสมควร
โดยใช้คำว่า อย่าเรียกกระแสดีกว่ามันเป็นกลุ่มผู้คนส่วนใหญ่
เราลองไปฟังกัน
วิธีที่สอง
ซึ่งตัวปืนก็ใช้
น่าท่องเที่ยวค่ะไม่ใช่นวดก็โอยนั่งก็โอย
ใช้แก๊สในการ ขับเคลื่อนลูกนะครับผม และสไลด์เมื่อกระสุนหมด สไลด์ก็จะค้างนะครับ
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้าย
ก็ จบกันเท่านี้ครับสำหรับช่วง Airsoft Review ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
เกือบน้อยนี่